ไปยื้อนังสือกันเด้อทาส่งอเล็กขึ้นรถบัสก่อนเนาะแล้วก็ไปส่งลูกสาวอ๋อดอกไม้งามๆซนนะเนาะโอ๋อ sunflower อันเดย์ใจวอกนี่โอเคพออย่างก็ า for the ride Take the social dancing เขาเฮเวนบอห่างกันั้งฟริดฮ็ฟริเส์โนเพยบได้ลูกคนเขาเฮียนบอดเราเขาเพยได้แค อลิซายุกเลชูทีเซอร์กำลังสอนเด็กน้อยให้เซฟตี้นเนาะโซเชียลเดเทแทนซิงเว้นะาาระยะห่างเพื่อความปปิดภยยัยเนาะ2องแมทมือทำเอินดมันกัจจซ่าแน่กัจจซ่าเป็นหลายมืออยู่เนาะราะว่าน,นิวนอ,อร์มอล

take the number for the rise ยืนตามซื้อตาม number number ซื้อในเจียเนาะพองริซ่าได้ number 12แต่ละมื้อเจ้าก็ต้องมายืนอยู่ number 12เว้นระยะห่าง2เมตรเขาบ่ต่อแถวยาวเฮาเด็กน้อยก็สิมาล้มกันคือเก่าเฮ็ดเป็นวงมน อันนี้ก็เป็นเกรดชู่ห้องปสองอันนั้นก็จะเป็นเกรดทรีห้องปสามมีเกียมอนุบาลปหนึ่งจนฮอดปหกพละอยางนี่นะ สตาร์ทบางคนก็สตาร์ทพรีสคูลแฮปเดย์บางคนก็สตาร์ทกรินเดอร์การ์เดนเกียมอนุบาลออเดย์เกรดบ้านจนถองเกรดซิกเดลิซ่าอยู่ดิเมื่อนนี้มาได้เหียนดอกได้สอนสอนเด็กน้อยให้เจอนนัมเบอร์เดล,ลาย

มามาวัดจักสเตียวเอาทุกอย่างสตีโอปสองก็จะมีอยู่สามห้องเนาะ ประมาณสิบสอคนาหาซาวก็จะได้สอนง่ายเนาะตอนนี้ครูสองคน oh, okay. ต่อห้อง <c oughs> <c oughs> อ <laughs> ลิซาถือไล่ไปแล้วแต่วา่าูงทีประห้องซื้อหันบอมาแกงหัวอย่างเดียวนะท่านป่ถามวัดอิชูนเนมแล้วคัดตอบ <c oughs> ห้องนี้ก็จะมีประมาณสิบสาหาสิบห้าคน ลืมทาน,นว่าได้แนวนันไปอลิซากูตุเซนตัลูกเด้อแกไปฮักก็โอมัน Bye,